แล้วคนที่ทานอ่ะ sample ดูพี่เห็นแล้วทานแต่กับไม่ได้ทานข้าวเลย เนี่ยพี่ยังมีอยู่ในไลน์อยู่เลยท่านตักอ่ะโอ้โหมีแต่เนื้อกับนั่นก็เลยไม่เห็นมีข้าวสักเม็ดหนึ่งพี่ยังดูอยู่เลยแล้วจะไป sample ได้ไงอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง มันคงซาวมาหลายหนแล้วมั้งอาจจะไม่ใช่ตัวที่อยู่ในโกดังก็ได้ใช่ไหมใครจะไปรับรองว่าที่หุงกินโชว์ล่ะเป็นข้าวอะไร มันมีหลายประเภทอีกอ่ะใช่ไหมฮะ พี่ก็ขายข้าวมาที่พร้อมๆกับตลาดสี่มุมเมืองเนี่ย40 กว่าปีก่อนเกิดสี่มุมเมือง40 กว่าปีละ ตั้งแต่รุ่นเตี่ยนะแล้วก็ยันรุ่นเราในตอนนี้เรารุ่นหลานแล้วเมื่อกี้ลูกชายรุ่นหลานแล้ว รับรองว่าข้าวตัวนี้ไม่มีโอกาสที่ว่า10 ปีอยู่ได้ไม่มีทางเลย
เต็มที่ให้กี่ปีอ่ะ
เกินที่นะไม่เกิน2 ปี ไม่เกิน2 ปี นะไม่ต้องอะไรหรอก รุ่นรัฐบาลชุดเก่าอ่ะของคุณยิ่งลักษณ์อ่ะเป็นไงอ่ะถ้าเก็บแล้วเป็นไงอ่ะแล้วมันใช้ไม่ได้ในที่สุดก็ต้องไปให้หมูให้ไก่อะไร
ก็นี่ไงเนี่ยข้าวของรัฐบาล
อ่า อ่า
สมัยยิ่งลักษณ์เนี่ย
อ่า
10 ปีเขาจะเอามาประมูลขายเนี่ย
อ่า
กินได้
เป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้ขนาดนี้ลงสีเก็บอย่างดีนะเนี่ยข้าวตัวเนี้ยเขายังแค่ปีกว่าเองปีกว่า2 ปีเองที่มาขาย ส่งต่างประเทศให้พวกแขกอ่ะพวกซาอุดิเบียอะไรพวกนี้
แล้วมองยังไงรัฐบาลเขาบอกว่ากินได้ขายได้
เราก็ขอค้านเนี่ยว่าเราเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะเราขายข้าวมาขนาดนี้แล้วที่จะมา10 ปีเอาข้าวมา return ใหม่เป็นไปไม่ได้ รับรองว่าทานไม่ได้แน่นอน
ยืนยันว่า
นอกจากให้นกกิน <laughs> ได้เจอปี 2 ปีก็แย่แล้วปี2
ปี2 ปีก็ 2 ปีได้อยู่
ปีก็ยังสภาพนี้ก็แย่แล้วก็คุณลูกหมาทานแล้วอ่ะ คุณหมาทานแล้วอ่ะ เพราะข้าวนี้ส่วนมากนะปีกว่าเราก็ไม่ค่อยอยากจะนั่นแล้วเราจะ ถ่ายทอดออกเป็นกลายเป็นข้าวของสุนัขไปแล้วอ่ะอันนั้นของเราอ่ะไม่เหมาะที่จะกินวิตามินก็ไม่มีเหลือแล้วและกากใยที่อยู่ก็ไม่เหลือแล้ว อ่ะเวลาเราหุงแล้วมันจะ ร่วนซุยๆมันไม่มียางความหวานอยู่แล้วมันใช้ไม่ได้ อ่ะอย่างน้อยปีนึงก็แย่แล้วอ่ะถ้าจะเป็น10 ปีนี่เป็นไปไม่ได้เลยเราขอรับรองว่าเป็นไปไม่ได้อ่ะ
เขาบอกเอามาซาวไว้หลายครั้งแล้ว
สารหลายๆครั้งมันไม่ได้เกี่ยวมันเกี่ยวกับเนื้อข้าวแล้วมันเกี่ยวกับ ตัวข้าวแล้วอ่ะข้าวมันไม่มีวิตามินอยู่แล้วอ่ะ เพราะเวลาเราทานเราจะมีความรู้สึกรู้ว่ามันซุยๆอ่ะแล้วก็วางช้อนแล้วไม่ทานแล้วใช่ไหมฮะเพราะข้าวธรรมดาทั่วไปมันจะนิ่มนุ่มละมุนปาก ใช่ไหมฮะอันนี้ตักเข้าไปแล้วมันซุยๆอ่ะมันก็ไม่กินแล้วอ่ะใช้ไม่ได้ ส่วนมากไปเลี้ยงหมา1 2ไปทำไส้กรอกอีสานไส้กรอกอีสานสาเหตุที่เขาใช้ข้าวตัวนี้เพราะว่าเวลาเขาปิ้งแล้วมันจะไม่แตกเพราะข้าวมันจะเกาะตัวข้าวมันแข็งไงอ่ะมันจะไม่เละไงเวลาเขาปิ้งนี่แหละ อย่างนี้ก็ไส้กรอกอีสานเนี่ยเราก็ไม่ได้ชอบทานกันมากมายแต่ว่าเขาต้องใช้ข้าวตัวนี้ ทำเป็นไส้กรอกอีสานแล้วก็ข้าวหมาแค่นั้นแหละ เลี้ยงหมาตอนนี้เขาก็เอาซื้อไปบริจาคเลี้ยงหมาตามที่ ลงเพจอะที่แม่มณีทั้งหลายอะไร
150,000
โอ้โห 150,000 ตันเลยน่าเสียดายนะแต่ว่าทำเอามาทานไม่ได้รับรองเอามาทานไม่ได้ โอ้อย่าเลยอย่าทำเลยทำให้เสียชื่อเปล่าเอาไว้ให้สุนัขให้นกให้อะไรทานเถอะ <laughs> จริงๆแล้วไม่เหมาะที่จะเอามาขายแล้ว ควรจะต้องยอมตัดใจแล้วยอมทิ้งไปเถอะ ไม่งั้นก็ให้หมูให้ไก่อะไรไปอย่างเงี้ยดีกว่า นะไม่เหมาะสมที่จะเอามาทานแล้วอ่ะ ไม่งั้น บุคลากรประชาชนคนไทยก็แย่เลยได้ทานข้าวแบบนี้ แต่เขาไม่ทานอยู่แล้วคนไทยไม่ทานอยู่แล้วขนาดข้าวอย่างนี้ เลือกให้สุนัขกินเขาก็จะต้องยังดมยังอะไรอย่างเงี้ยว่าสะอาดไหมอะไรเงี้ยเหมาะที่เขาจะให้หมาเขาได้ไหม
V9 News ข่าวจริงชัดเจน